อันนี้คือถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็น feel แบบว่าเป็นเหมือนกับยุโรปผมจะทำเป็นรังสรรค์ทุกคนเคยไปเขาใหญ่ไหม เคยไปเที่ยวเขาใหญ่ไหมมันจะมีมันเขาทำเป็นเมืองอาณาจักรแบบ เขาทำเป็นอาณาจักรแบบ feel แบบ ยุโรปผมเป็นคนผมน่ะไปโตอยู่เมืองนอกมาเนาะ ผมเลยได้รับวัฒนธรรมแบบ ความ เป็นยุโรปไหมมากอย่างที่เป็นแบบเลี่ยมๆเป็นอย่างสีนะ เรียนที่ไหนคะ เรียนที่ม.ภาคครับ มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอนแก่น <coughs> อันนี้ไม่ใช่บ้านข้างหลังจะเป็น ค่ายเพลงเป็นอาคารค่ายเพลงอันนี้เป็นตึกค่ายเพลง หลังนี้จะเป็นหลังค่ายเพลงหลังแรก เดี๋ยวพาไปดู เปิดร้านกาแฟ สิเปิดอยู่พี่น้อง จะเปิดเป็นร้านกาแฟด้วยแล้วก็เป็น ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ ซื้อที่ข้างๆ เพื่อจะขายให้เป็นเบิร์ดเบิ้งนี่แหละพี่น้องไร่ละ3 ล้าน ถ้าซื้อเหมาไร่ละ3 ล้านอยู่ข้างๆนี่เป็นจากนี้ยาวลงไปเลย ข้างๆนี่ก็จะขายรอบซ้ายขวาเนี่ยคือตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ยจะมีแต่คนมาขายที่ <laughs> ขายแต่อยากซื้ออยู่แต่ว่าเงินน่ะอยู่ใส่ อันนี้ก็บ้านบิ๊กเหรอ อ๋ออันนี้เป็น ไม่ใช่บ้านครับอันนี้เป็นออฟฟิศ ถ้าเสร็จแล้วผมเคยลงแบบให้ดูอยู่นี่ แบบตัวอย่างที่ผมลงไปใน ตอนนั้นน่ะ พาไปดู เส้นนี้ที่ข่าวว่ามีงบประมาณแล้วบ้านผมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้จะมีคลองน้ำชลประทาน น้ำจะไหลตลอดปีแต่ว่า บ้านผมมันอยู่ในพื้นที่แบบว่า มีคลองมีอะไรยังไงแต่ว่าน้ำไม่ท่วมดิ น้ำไม่ท่วมดิ จอดนี่แล้วเราไปจอดนี่ล่ะ เยอะจัดจนไม่แน่ใจว่าเคยเห็นหรือยังอ๋อก็แบบสวนไง ผมแบบไปเขาใหญ่มาผมเลยมีความว่าผมมีความรู้สึกว่าผมอยากทำอาณาจักรโตเกียวให้เหมือนเขาใหญ่ แล้วเวลาเราจะทำงานเราจะไลฟ์สดขายของทำอาณาจักรของเรามันปั้นเป็นเงินให้ได้หมายว่า มุมนั้นมุมนี้เนี่ยจะทำเป็นมุมถ่ายรูปเป็นอะไรคือทำไปหมดเลยเด็กน้อยโตเกียวจะมารีวิวขายสินค้าอันนี้เนี่ยมันก็ได้หมดผมก็หมดแบบว่าเป็นอยู่ในนี้หมดเลยแม่ ผมก็ทำแบบว่าเป็นครบวงจรเลยเป็นมีร้านกาแฟมีออฟฟิศมีอะไรเงี้ย เป็นหม่องสางเงินของโตเกียวมิวสิกพี่น้อง อันนี้เป็นอาคารค่ายเพลง ทาสีแล้วมั้งนี่ลงรองพื้นแล้วนี่ พื้นสวยเนาะ ทำมาแล้วสวย เราน่ะได้เปรียบเพราะว่าทำเลเราน่ะมันอยู่ข้างวัดชื่อดังของขอนแก่นเนี่ยวัดนี้คนจะมาเที่ยวเยอะแล้วเขาจะมีคนผ่านตลอด เขาอยู่ข้างวัดได้พี่น้องบ้านผมอยู่ข้างวัด ผมเลยทำเป็นอาจจะเป็นคาเฟ่อาจจะเป็น อะไรอย่างเงี้ย เป็นจุด ในฝันในอนาคตว่าสิซื้อข้างๆเสียเป็นหม่องรับรองนักท่องเที่ยวได้พองนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวมาเที่ยววัดใช่ไหมมาเหรอโอเคมาแวะ มาจุดเช็คอินตึกโตเกียวมีอะไรให้ซื้อบ้างมีอะไรให้เช่าบ้างมีอะไรให้นั้นบ้าง ข้างๆนี่ก็ เพิ่นขายให้แล้วพี่น้องข้างๆนี่ขายให้แล้ว ข้างๆนี่ขายให้แล้วแต่ว่า บ้านได้ไปโอนแล้วเทีย ผมพัฒใจเงินเพิ่น <laughs> แต่ว่ากระจอกไม่แล้วล่ะจองแล้ว หาเงินสัก6 เดือนก่อน ข้างๆนี่นี่ แม่นเบิร์ดได้นี่แม่นเบิร์ดได้นี่ถมที่ถมขึ้นเบิร์ดที่ถมขึ้น ถมขึ้นเบิร์ด ถ้าใครเป็น FC นุกปายนะอันนี้คือบ้านอันนี้คืออาณาจักรเก่าของบ้านสิงห์มิวสิกดิ ผมมาซื้อต่ออันนี้พูดหลายครั้งแล้วในไลฟ์สด วิสวยอ่ะนี่ แรงจัง เพิ่งเคยเห็นทำไมสวยมากเลย อาณาจักรน้องบรีดแบย อาณาจักรน้องบรีดแบยอันนี้แค่ ภายทางเข้าแต่ว่า ภายรอบนอกกับภายทางเข้ากันนะ ผู้ใดเป็นลูกพยานพี่แน่เนี่ยคือสิโชคดีทำไปหมดทุกอย่างทุกแนวแล้วพ่อคนนี้ทำไปหมดทุกอย่างทุกแนวแล้ว ลูกจ๋าลูกพ่อ ดูซิ ดูซิพ่อทำปานทำอาณาจักรมองหาเงินโอ้นี่หอพักมาแล้ว หอพักเริ่มแล้วทุกคน เร็วมาก หอพักนิดแรกเล็บลึบเร็วมาก หอพักแบบพรีเมียมผมไม่ได้ทำหอพักแบบอุตสาหกรรมแบบโรงงานนะหอพักผมอ่ะ มีห้องน้ำในตัวหมดเลย ผมทำให้ลูกๆผมอ่ะเนี่ย อันนี้หอพัก หอพักบางบ้านนิดนึง หอพักจะบางบ้านนิดนึง อันนี้หอพักพี่น้องจำนวน10 กว่าห้อง มีแอร์มีอะไรแต่ว่าค่าไฟจ่ายเองนะ หอพักผมต่อไปผมจะติดมิเตอร์ เพราะแดนเซอร์เขาอยากติดแอร์ก็เสียค่าไฟเอง อันนี้เป็นแบบนี้อันนี้เป็นห้องแบบนี้แบบนี้ เป็นหลืบเป็นหลืบไหมเป็นหลืบ เผื่อน้องบริสแบบน้องบริสจะได้มาวิ่งเล่นในออฟฟิศของคุณพ่อ ในบริษัทของคุณพ่อ ห้องประชุม ห้องประชุมของคุณพ่อเห็นไหมห้องประชุม น้องบริสจ้าบริสจ้า ฟังปากให้ชัดเจนนะจ๊ะพี่บริสคือบริสอุ้ยห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำนะนี่ อู้ ห้องน้ำชายอันนี้ข้างหลัง ลิฟต์แรกเข้ามาดูตรงนี้มาเรามาลิฟต์แรกดูตรงนี้อุ้ยหอพัก หอพักเห็นไหมจ๊ะทำเร็วมากเดี๋ยวส่งหาผู้รับเหมา ผู้รับเหมาอยู่ไหนจ๊ะ ส่งงานก่อนว่ามาดูแล้วนะจ้าบ้างเลย ลิดแรกเร็วมากหอพักเร็วมาก ขึ้นคานแล้วนะลงคานแล้วนะ เกิดกำเนิดเกิดคานขึ้นแล้วนะ เลิศมากเธอดูสิ มันเลิศจริง อะไรจริง อาร์ตี้เลิศไหมอันนี้เร็วมาก
นี่บอก
แล้วใหญ่มากนะดูสิเขาจะคิดว่าหน่อย
มันจะเล่นเรื่องเดียวมันนี่
นั่นละ มองเจอว่าย่างเลยบัดนี้ต้องเฝ้าซื้อที่แล้ว หาเงินก่อน ขายยาดมซื้อที่เพิ่มอาณาจักรให้น้องบรีด แล้วพี่น้องเนาะ ขายยาดมหาเงินตัวเขาจะได้ นี่ใหญ่กว้างคุณนะ ดูจากข้างนอกมันเล็กเล็กแต่ว่าเข้ามาคือเป็นหลืบเป็นหลืบเป็นปานเป็นปานอยู่ <laughs> ฝ้าก็เป็นฝ้าอย่างนี้นะฝ้าหลุมนะ มีคนดูดวงอยู่นะว่าทำฝ้าหลุมแล้วจะชีวิตจะมีแต่คนนอกใจปะนะโอ้ยกระช่างขาทำหลุมเหมือนเดิมต่อไปอีก
ฝรั่งไม่เห็นอะไรอยู่
ฝรั่งก็คงงั้นฝรั่งก็คงเป็นเหมือนทั้งโลกฝ้าหลุม อันนี้ฝ้าหลุมที่คุณชื่นชอบมีแอร์ในตัวอันนี้ห้องซ้อมเต้น ห้องซ้อมเต้นนั่นนี่ แดนเซอร์นักร้องศิลปิน ซีแกมลีโอ น้องยูริมาซ้อมเต้นห้องนี้อันนี้ห้องซ้อมเต้นมีแอร์ มีแอร์มีอะไรให้หมดเลยกว้าง เดี๋ยวตรงนี้ติดกระจก นาทีมือคาสี
เอาอันนี้แบบนี้เลยเหรอ
แม่มันจะถือนี่สีใช่นี่
อืม อ๋อหน้าสี
เฉพาะค่าสีเนี่ย200,000มันป้องกันเสียงกล้องไง
แบบมูนออกมาแบบเป็นจุดเป็นจุด
ใช่เฉพาะค่าสี200,000 ริดแรดพาเราไปดูกันต่อ ประตูทางเข้าอันนี้ประตูทางเข้า อันนี้เป็นหมอเห็นงานพี่น้องหมอทำงานทำการ นี่แม่พี่น้องข่อยสิว่าข่อยสิตั้งใจว่าข่อยจะขายยาดม แต่ว่าทุกกระปุกก็ ทุกกระปุก สองคนเวลาขายของนี่เวลาขายของเราสองคนที่จะได้เงินคือพี่บ้านฟินแลนด์กับ เบสคำสิง ผมลงทุนผมลงแรงลงกาย ทำทุกอย่างเนี่ยคือบอกเลย แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้กับ เบสคำสิงทุกอันนะครับ แบ่งให้เพื่อน เนี่ยข้างๆเนี่ยพี่น้องเพื่อนจะขายเด้คุณนะ เขาจะหาเงินมาสื่อเขาจะตั้งใจไล่สดปากประแดกชูมือผมจะตั้งใจปากประแดกทุกวันนะพี่ FC จ้า อันนี้อยู่จังหวัดไหนขอนแก่นจ้า ขอนแก่นครับผม หอพัก เร็วมากว่าเราโทรหาสางก่อน
สามหลัง สามอัน สามเจ้าเหรอ
สวัสดีครับว่าจะคุยเรื่องสีบ้านนะครับพี่น็อต อันนี้เป็นหอพัก
สาม
เดี๋ยวให้ดูแบบหอพักแป๊บหนึ่ง หอพักโตเกียว โตเกียว โตเกียวฮอเทล หรูเด้อจ้าประเทศกูกูเด้อ หอพักหางเครื่องอหย่างมีหอของนานในตู้พูน่ะ พี่น้องเขาให้แบบทำออกมาคือแบบนี้เนี่ยนะ ออกมาคือแบบนี้นะเห็นไหม ทำหรูนะ อันนี้หอพัก เสร็จมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย หอพักได้เธอของคนงานพนักงานเซนเดนี่ อันนี้เป็นโรงแรมได้นี่ เธอเวิงตี้ ไม่ได้ให้เป็นขึ้นลืดนะไม่ได้ขึ้นลืดนะการอยู่การพักอาศัยนี่ เต็มที่นะบอกไว้ก่อนนะบุคลากรผมมาอยู่เนี่ยคุณหนักตลอดไฟเนี่ยก็มันโรงแรมเหรอพี่น้องผมนะ ย้ำนะไม่ใช่บ้านนะเนี่ยคือหอพักเด็กน้อยด้วยนี่ให้เด็กน้อยอยู่ด้วยนี่ หอพัก พักฟรี อันนี้คือฟรีแต่ว่ามีค่าส่วนกลางมีค่าไฟแค่นั้นจบ มีค่าส่วนกลางมีค่าไฟ ค่าไฟจ่ายเองนะจ๊ะถ้าเกิดจะให้ก็คงไม่ไหว เนี่ยข้างๆเพื่อจะขายเนี่ยเพื่อจะเจ้าขายให้นี่ หาเงินก่อน ตอนนี้ไม่มีที่จอดรถแล้ว
เต็ม
แต่แล้วตอนนี้อยู่นะที่จอดเรียงนี้ได้อยู่
แล้วสองแถวนี่
จอดเรียงได้อยู่ เนี่ยข้างๆเพื่อจะขายมุนนุนมั้งตรงนู้นเพื่อจะขายหมดเลยนี่ ถ้ามีเงินก็คงจะซื้อไว้แต่ขอนแก่นผมจะบอกว่าพี่ผมบอกเลยว่าไร่ละ4-5 ล้านไม่เกินจริงบ่เกินจริงพี่น้องอีหลี ปื๊ด เพราะว่าสีเหลือหลายบ่หลายได้นี่ เฟอร์นิเจอร์เราจะเน้นสีขาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นแบบ การตกแต่งออกแบบอะไรเงี้ยเน้นสีขาวเลยปีนี้ โอ้
แล้วมันบ้านนี่ นี่บ้าน
คืบหน้า อันนี้ใช้เวลาสร้างไม่ถึง1 ปี ถ้าพวกเนี้ยกำลังไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆอยู่ อันนี้แคมป์คนงาน แคมป์คนงาน ขนาดอาคารเป็นสีขาวเลยดูสิตอนแรกในแบบอ่ะมันเป็นสีออก เทาๆก็เลยปรับเป็นสีขาวเพื่อความสว่าง เพื่อความสดใสฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวบุ้ย กระดิ่งแมวพะนะ ปักตะกร้าอย่าลืมดีกว่า เผื่อมีคนอยากซื้อยาดมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยาดมฟินแหงพรีเซนเตอร์ที่หล่อที่สุดในประเทศไทย บอกเอมมี่แนวขึ้นปากกานะดิขึ้นแล้วโอ้ขึ้นแล้วไม่ได้บอกยากขึ้นแล้ว
ดูไลฟ์สดอยู่
ยาดมฟินแหง ในฐานะที่เรากำลังจะทัวร์ อาณาจักร ฟินแรงฟินใจดมทีไรฟินทุกที ดมทีไรมีแรงกายแรงใจ แรงตับแรงปอดแรง ฮึบ ฟินแรงฟินแรง หอมมากๆ ต้องแยกให้ออกนะครับว่า เวลาผมขายของนี่ เงินขายของผมก็จะเวลาผมขายของเนาะผมก็จะเอาเงินเหล่านี้มาใช้จ่ายส่วนตัว แต่ถ้าเป็นพวกสร้างอันหอพักสร้างอันนั้นน่ะผมก็จะเอาเงินนี่แหละเงินวง เงินกำไรวงที่ทำมาปีหนึ่งบ่เหลือจักบาทบ่ง่ายจักบาทพี่น้องเอามาสร้างหอพักเบิดเอามาสร้าง เอาฟิตส่วนกลางให้เด็กน้อยเบิดพี่น้อง ต้องแยกออกจากกันด้วยพี่น้องคนละเลยนะ ห้องใช้ละอ้ายหน้าตั้งข่อยได้แก้ไขไปหน้าตั้งข่อยไปไหนเนี่ย
หน้าต่างเท่านั้นบ่แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ
กระเบื้องไหนมันมาเมื่อไหร่
กระเบื้องเพิ่งมามื้อนี้ครับ
อ๋อ ราคาเท่าไหร่เนี่ยนาตี้เขาได้ราคาเท่าไหร่นี่
พิเศษเหรอวันนี้นะ
ไม่รู้มันขึ้นเท่าไหร่
เดี๋ยวดูซิ
ยาดมอันนี้คือยาดมที่กำลังขายดีมากไปหน้าเวทีเนี่ยบอกเลยโอ้โหแต่ละคนเอาสิ
ตอนนี้ 76นะ
เฮ้ย
76 บาท
รอเล่นปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนี่
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย79 บาทนะทำจริงอ่ะ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย76 บาทหรอ
แมน
ตัวต้มไหมนี่
ตัวโตมาก
ตัวต้มไหมนี่อ้วนไหมอ้วนพี่น้องอ้วนบ่ อ้วนหรือจอย ข่อยอ้วนหรือข่อยจอยพี่น้อง จริงปะนั่น ใช่ปะนี่ ไม่อยากจะเชื่อ อ้วนบ่พี่น้อง ดมปุ๊บ เอาฮะอุ้ยลืม
ดี ให้อยู่
เอาดีๆ หยุดดี หยุด79 บาท ราคาประหลาดมาก ตะกร้าขึ้นไหมนี่ ในซิกแพค เบครับสิเขามักซิกแพคตีเขาก็มีแต่วันแพคเนี่ยล่ะ บ่มีเวลาดอก หมูข่อยเราก็มักแต่จังสันล่ะพี่น้องเราก็มักแต่ ซิกแพคซิกอย่างเราอะล่ะ เขามันกับ มีแต่ซิกผู ไปฟิตเนสไปไม่ได้ไม่มีเวลา น้องบรีด บ้านน้องบรีดจะแล้วแล้ว ยังไงก็แล้ว เสร็จแน่นอน ตอนนี้ราคาเอดของเรานะครับผมพิเศษมากวันนี้ แล้วตอนนี้ตะกร้าเราคือแบบ สุดๆ